สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้เรามากันที่จังหวัดจันทบุรีกับที่ดินสวยติดคลองน้ำวิวเขาเป็นสวนทุเรียน เป็นสวนทุเรียนแปลงใหญ่ มีทุเรียนทั้งหมดประมาณ 1,235 ต้นนะครับ เนื้อที่ตามเอกสาร 41 ไร่ 1 งาน 8 ตารางวา ส่วนเอกสารก็เป็นโฉนดคุดแดง นส4จนะครับ มีโฉนดเดียวเป็นโฉนดใบใหญ่ แล้วก็มีที่ที่เป็น ที่หัวไร่ปลายนาหรือที่งอกอีกประมาณ 10 ไร่นะครับ รวมเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 51 ไร่ มีบ้านพักคนงาน 2 หลัง และมีบ้านพักเจ้าของสวนอีก 1 หลังนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าครบ ตำแหน่งพิกัดของที่ดินนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลปัทวี อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี ที่สำคัญ สวนทุเรียนแปลงนี้นะครับ ราคาถูกมาก ราคาเพียงแค่ 35 ล้านบาทนะครับ ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนราคาท่านยังสามารถต่อรองกับท่านเจ้าของสวนทุเรียนท่านได้อีกนะครับ ต้นทุเรียนมีทั้งหมดประมาณ 1,235 ต้นนะครับ ทุเรียนแบ่งออกเป็น 3 รุ่น รุ่นที่ 1 อายุ 6-7 ปีนะครับ มีประมาณ 525 ต้น ซึ่งให้ผลผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุเรียนรุ่นที่ 2 อายุ 3-4 ปีนะครับ มีทั้งหมด 560 ต้นนะครับ ส่วนทุเรียนรุ่นที่ 3 อายุ 1-2 ปี มีทั้งหมด 150 ต้นนะครับ เป็นสวนทุเรียนแบบสวนสำเร็จนะครับ ท่านเจ้าของสวนทุเรียนท่านก็ได้เดินระบบไฟ ระบบน้ำไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนระบบน้ำท่านก็ได้เดินระบบแบบสปริงเกิลตามต้นทุเรียนไว้ทุกๆต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตรนะครับ ก็จะเป็น น้ำสระอยู่ในพื้นที่สวนของเรานะครับ มีสระน้ำอยู่ประมาณ 3 สระนะครับ ขนาดของสระแต่ละสระประมาณสระละ 1 ไร่ความลึกประมาณ 10 เมตรนะครับ มีน้ำใช้เพียงพอตลอดทั้งปีอย่างแน่นอน ท่านที่เข้ามาเป็นเจ้าของสวนคนใหม่นะครับ ท่านสามารถดูแลสวนทุเรียนต่อได้สบายๆ และท่านยังสามารถเก็บผลผลิตขายต่อได้เลยนะครับ ต้นทุเรียนตอนนี้ก็สวยๆงามๆ ต้นอุดมสมบูรณ์นะครับ ใบเขียวๆมันๆทั้งนั้นนะครับ น้ำดีดินดีนะครับ ลักษณะของดินก็เป็นดินที่ดีเหมาะสำหรับปลูกต้นทุเรียนนะครับ ดินผสมหินลูกรัง ปลูกต้นทุเรียนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ อีกประมาณ 4-5 ปีนะครับ ทุเรียน 1,235 ต้นนะครับ ก็จะให้ผลผลิตอย่างเต็มที่ ท่านสามารถที่จะคืนทุนและได้กำไรภายในไม่กี่ปีนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ด้านข้างแปลงที่ดินของเรานะครับ และด้านหลังแปลงที่ดินก็จะติดคลองน้ำสาธารณะนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ แยกจากถนนลาดยางทางหลักหมายเลข 317 ใกล้ปั๊มน้ำมัน PT เข้ามาหาสวนทุเรียนของเราก็ประมาณ 1 กิโลครึ่งนะครับ ส่วนสถานที่ใกล้เคียงนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านตลาดร้านค้านะครับ แหล่งของกินของใช้อีกมากมายนะครับ ไม่เปลี่ยว น้ำประปาไฟฟ้าครบนะครับ เป็นพื้นที่สวยมากนะครับ เป็นพื้นที่เนินเขาสโลปสวยงามเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ท้องฟ้าเปิดเมฆขาวสวยงามนะครับท่านใดที่สนใจสวนทุเรียนสวนนี้ของเรา นัดดูสวนทุเรียนกับเราได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ